ครับบ่เชื่อบ่ลบหลู่นะครับสำหรับคำเตือนของหลวงลุงนะครับ มื้อนี้นะครับพ่อเอกกับแม่หน่อยครับเพิ่นก็ได้ไหว้เจ้าที่เนาะครับอยู่บ้านของอีหลานะครับให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับอยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองนะครับเด้อก็ถือว่าอนุโมทนาบุญนำครับ สิ่งเอียงบ่ดีก็ผ่านไปนะครับ อย่างที่บอกตลอดแหละครับว่าฟ้าหลังฝนมันก็งดงามเนาะครับ แต่ว่ายังมีประเด็นนะครับที่คนเอาออกมาเว้าแล้วรู้สึกบ่สำบายใจนะครับ มันก็มีแฟนคลับนะครับ บางคนบ่เข้าใจนะครับ เพิ่นก็บอกว่าบอสโจปล่อยอุ๋งอิ๋งเล่นบทคู่ถึงเนื้อถึงตัวนะครับ เพิ่งเข้าฉากใน เอ็ม วี เพลงใหม่จากของหนุ่มวัดศิวดลนะครับ ที่อุ๋งอิ๋งรับบทเป็นนางเอก แล้วก็ว่ามีภาพหลุดออกมาจากกองถ่าย ว่ามีบทกุ๊กกิ๊กถึงเนื้อถึงตัว จับมือกับพระเอกนะครับ ซึ่งมีสามคนในเรื่อง ว่าทางแฟนคลับบางคนบ่ปลื้มนะครับ ว่าถามบอสโจแน่ได้พิจารณาบทก่อนบ่ว่าน้องต้องมาแสดงอีหยังบ้าง แล้วก็ประกาศชัดว่าห้ามอุ๋งอิ๋งมีแฟน ห้ามจับจิ้นกับผู้ใด ห้ามเล่นบทถูกเนื้อถึงตัว แสดงความรัก พระเอกนางเอกเหมือนเอาน้องมาเสี่ยงกับการมีแฟน มันบ่แม่นดอกครับ สิคิดจั่งซั้นบ่ได้เด้อครับ บทบาทการแสดงนี่มันคือบทบาท นี่คือบทที่เพิ่นเขียนไว้ ถ้าบ่เฮ็ดแบบนั้นสิเฮ็ดจั่งใดครับ บ่เคยเบิ่งหนังบ่ครับ พระเอกนางเอก ถ้าบ่ซั้นมันสิอินเข้าไปในบทได้จั่งใดครับ หรือว่าให้ยืนห่างกันอยู่โลหนึ่งบ่ครับ มันจั่งสิถูกใจ ต้องเข้าใจนะครับว่านี่คือการแสดง บ่ว่าสิเป็นแสดงกับผู้ใดแล้วก็สิจับเป็นคู่จิ้นกันเบิด มันบ่แม่นดอกครับ ให้คิดเบิ่งแหน่เปิดใจให้กว้างครับ หลังจากโพสต์นี้ได้โพสต์ลงไปนะครับ มี เอฟ ซี นะครับ เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์กันนะครับ อย่างล้นหลาม บางคนก็บอกว่าแล้วก็พวกดาราเขาก็มีครอบครัว มีฉากเลิฟซีน ครอบครัวเขายังเข้าใจเลยจ้า บางที่มุมกล้องก็ทำได้จ้า ขอร้องเลย พวกปั่นอย่าเยอะเกิน โน่นนี่ก็บ่ได้ อย่าบังคับชีวิตของน้องเลย บังคับชีวิตตัวเองให้ได้ก่อนนะ ที่คิดได้แบบนี้ ชีวิตน้องเขาต้องเติบโต ควรเรียนรู้ในการวางตัวเหมือนดาราและนักร้องหลายคนที่เขาทำตัวดูดีน่ารักบ่จำเป็นต้องเด้งหน้าเด้งหลังก็ได้ ทุกอย่างพองาม บางคนนะครับบอกว่าเสพข่าวให้มีสติทุกคน คิดง่ายๆ ถ้าผมบ่มักน้องแล้ว ผมก็พยายามหาเรื่องต่างๆนานามาเป็นข้ออ้าง เพื่อที่ให้ทุกคนเข้าใจผิดบ่ว่าสิเป็นเรื่องอีหยัง ขอแค่ให้ได้แกล้งน้องไว้ก่อน อยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับ บางคนก็บอกว่าโพสต์เพื่อสร้างกระแสดราม่าให้คนสนใจ ถ้าโพสต์ไปในทางที่สร้างสรรค์ มันก็ได้ยอดวิวน้อย แต่ว่าถ้าหาเรื่องดราม่าเยอะๆ คนถึงสิสนใจหลายเนาะครับ น้องนะครับ ได้รับบทแบบนี้ มันก็บ่แม่นว่าต้องไปเป็นคู่จิ้นกัน หรือว่าอิหยังต่างๆ บทที่ได้รับก็บ่แม่นบทที่เกินเลยอิหยังเลย มันบ่แม่นว่าบทที่ต้องมานั่งเหลียวเบิ่งกันอยู่ห่างกันเป็นโล สิเอาอิหยังสิเอาฟีลอิหยังมาใส่บทบาท เข้ากับเพลงนะครับ อยากรู้นะ การแสดงเนี่ยมันต้องเปิดโลกกว้าง น้องสิได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาสิ่งใหม่ๆ คิดแบบนี้จิตป่วยมาก ถ้าแค่เพลง เอ็ม วี น้องเล่นบ่ได้ ถ้าต่อไปได้แสดงหนังแสดงละครบาดนี้สิเอาทุกเรื่องมาเป็นดราม่าบ่ นี่คือชีวิตน้องเด้อ พอต่อไปมันบ่แน่นอนเนาะครับ คนมันดังไปเรื่อย ถ้าเป็นละครหรือว่าหนังขึ้นมานี่สิเฮ็ดจั่งใด บางฉากดาราบ่เห็นบ่เขาเข้าห้องนอน เข้าห้องก็สิเป็นหยัง มันก็มีคนมีตากล้องอิหยังหลายๆ คนที่อยู่ในหั้น แต่คนที่มองภาพลบอย่างเดียวนะสิว่าอยู่ห้องแบบนั้นแล้วสิเฮ็ดให้คนมักกันบ่ สิบอกเด้อครับ คนเราบ่ได้มักกันมื้อเดียวดอกจั่งสิแต่งงานกันได้ แต่ว่าถ้าเป็นบุญวาสนา แม่นอยู่จั่งใดก็ได้ฮักกันคือเก่า เจ้าต้องยอมรับความเป็นจริงบ้างนะครับ โพสต์ได้นะครับ เอาอารมณ์เอาความรู้สึกของโตเจ้าของได้ สิมาเว้าแบบนี้บ่แม่นดอกครับ ต้องคิดใหม่ๆ เปิดโลกทัศน์ ให้คนนะครับ เติบโตหรือว่าก้าวหน้าไปเรื่อยๆ บ่แม่นว่าสิย่ำอยู่กับที่บ่ สิให้แต่ร้องเพลงอย่างเดียว ยืนอยู่เวทีผู้เดียวนั่นบ่ แสดงว่านี่ร้องเพลงคู่กับบอสโจนี่บ่เป็นหยังซื่อๆเดะ ถ้าร้องเพลงกับผู้อื่นน่ะ แสดงว่าสิเกิดประเด็นขึ้นมาบ่ การฟีเจอริ่งกันซื่อๆนี่ มันยากคักแท้บ่ครับ มันต้องมีแนวแปลกใหม่ไปเรื่อย สิเอาแต่ซ้ำๆซากๆอยู่อย่างเดียวนี่บ่ ก็สิบ่หวังว่าให้น้องนี่เก่งก้าวไกลไปหน้าแหน่บ่ สิมาหยุดยั้งหยัง เรื่องแค่นี้ โอ้ งึดอยู่เดะครับ คนที่คิดได้แค่นี้ บ่กะว่าสิให้คนอื่นเห็นความสามารถด้านอื่นนำบ่ สิมองแต่ด้านเดียวคักแท้บ่ ว่าความสามารถด้านอื่นน้องก็มีการแสดง ตอนนี้บ่ครับ ต่อไปบ่ ผมว่านะ ต้องได้แสดงหนังแสดงละคร เป็นที่แน่แท้ คนดังผู้ใดก็อยากเอามาแสดงนำดอกครับ เพราะว่าเรตติ้งมันจั่งสิพุ่งครับ เห็นบ่รายการบ่ว่าสิเป็นหมอลำไอดอลเป็นหยังครับ เพิ่นจั่งฟิกเอาน้องไปอยู่ในรายการนำครับ น้องนะครับ บอกง่ายๆ ถ้าน้องไปแสดงหยังหรือว่าไปรายการหยังอัดนะครับ ตอนนี้ก็ได้เรตติ้งกระฉูดครับ เอฟ ซี เฮาสังเกตเบิ่งง่ายๆเด้ครับ บ่ว่าสิเป็นไลฟ์สดหรือว่า TikTok อิหยังก็ตาม เป็นหยังน้องน่ะเป็นพรีเซนเตอร์ คนเข้าไปบ่ครับ บ่ว่าสิเป็นซื้อของถล่มทลาย มันยากนะครับ ทุกมื้อนี้การขายของออนไลน์นะครับ มันแข่งขันกันสูงครับ ผลิตภัณฑ์เยอะแยะ ต้องมีคนที่มีความสามารถแล้วก็เป็นที่ดึงดูดของคนทั่วไปนั่นล่ะครับ เข้าไปช่วย นี่แหละครับ เบิ่งดิครับความสามารถของน้องมันหลายอย่าง เพราะฉะนั้นบ่ต้องมาคิดแบบนี้ครับ